เอามื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับก็เป็น เรื่องงามยามดีนะครับว่าสิมาบ่ายแม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษแม่นำนะครับ ขอโทษขออภัยแม่ที่เฮ็ดที่ล่วงเกินไปนะครับก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง โชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานต่อๆไปเด้อ ให้มีแฟนคลับหลายๆเนาะ ยายหลอน
เออ ไปให้อยู่ดีมีแห้งให้สร้างลูกผู้ขึ้นให้ร่ำให้รวยเฮ็ดหยังก็ให้
ยาย
ขึ้นให้รุ่งให้เรื่องอยู่ตลอดไปเด้อลูกเด้อ อยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวเราหดน้ำก่อนแม่ หดมาสิได้หดมาเลย
หายบาปหายเวรบ่มีบาปมีกรรมดอกให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวยเฮ็ดหยังก็ได้ให้โชคไป เอามาน้ำใส่ศอกสิเอาใส่ผมใส่หัวให้ผมลงก่อน ดีมีแห้ง เจ็บไข้ได้ป่วย ยาหายปัญญาโลค่า เอา
เอาเดี๋ยวให้นี่ก่อน ให้ทาแป้งให้ก่อน <laughs> เอา
ใส่น้ำหลายพะโล้ไว้แป้งก็ได้
เฮ้ย แป้งใส่น้ำลายบ่
เอาบ่ต้องใส่น้ำแม่รูปรวมจังติด
อ๋อบ่เป็นหยัง นี่ เอา
ไป อยู่ดีไม่แห้งสันวันดี โอ้ยมันบ่ติดซ้ำนี่ก็ได้ อ้าวบาดมา อยู่ดีไม่แห้ง ร่ำให้รวยบัดนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอาวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้องก็สวัสดีวันสงกรานต์นะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ผู้ใดทาแป้งให้คือเขาจะผูกอยู่เลย
โอ้ยลูกท่าแป้งให้สงน้ำท่าแป้งให้ยังก็ไงกุนๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามื้อนี้ก็ สุขสันต์วันสงกรานต์พี่น้องก็ให้
ให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญให้มีสุขภาพแข็งแรง ผู้กลับทางเมื่อบ้าน ก็ให้มีโชคมีลาภก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีคือเป็นวันสงกรานต์พี่น้อง
อ้าวมานี่ครับพี่น้อง
ให้โชคลาภร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
ครับกะ มื้อนี้เป็นเมนูพี่น้องมื้อนี้ได้ต้มไก่บ้านนะพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ โตบักใหญ่นึงผู้ละโตกับยายหลอนเลยพุ่นน่ะ เอา จัดเลยพี่เนี่ยเฮามื้อนี้แล้วก็มีแจ่วพริกขั่วให้แม่เนาะ ปรุงนัวๆอะไรพี่น้องมีตับมีไตพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะไก่บ้านจากฟาร์มเลยเนี่ยไก่บ้านเพิ่นจาก
แม่นแม่น
ฟาร์มผัวฟาร์มเลยแม่เนาะ
เออ
เอาแม่กินเลยดีกว่าแม่ มื้อนี้
มาพี่น้องกินน้ำกันใส่ละข้าวเหนียว
มื้อสันวันดีเลย
ข้าวเหนียวห่อนๆเฮาอยู่ใส่
ทิพเขาฮ้อนเลยพี่น้องมา
คือห่อนคักแท้วะ
หอนลีตัวนี้
จกได้บ่ล่ะบัดนี้
เอา สดแม่สดมึงดูเป็นจังไดนัวอยู่บ่
โอ้เขากับเขาห่อนพี่น้อง ต้มก็ต้มมันห่อนบัดนี้
มื้อสันวันดีได้มื้อนี้
โอ้ย มาพี่น้อง กินน้ำกันกินน้ำกัน เฮ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดคือใบอ่อนโอ้ยมื้อสันวันดี
เป็นไงยาย
มามามากินนำกัน
หอนๆเลยบัดนี้เอาแม่กินเลยดีกว่าเดี๋ยวผมสีให้ดีกว่านะแม่เนาะ เปื่อยจะได้แม่เปื่อยดีๆพุ่นน่ะพี่น้อง ไก่บ้านโอ้ยพี่น้องไก่บ้านเอาใหญ่ๆเพิ่น
ผู้ใดมาเบิ่งมื้อนี้ให้โชคให้ลาภเด้อพี่น้องเด้อ โชคลาภร่ำรวยเด้อ
เฮ้ย
เงินไหลนองทองไหลมา มื้อนี้คือมื้อ
มือดีแล้วมื้อนี้เนาะ
วันดี
พี่น้องเอา ยายจำเลยยาย
เป็นวันปีใหม่ของไทยเฮา
เปื่อยดีเนาะยายยำได้อยู่เนาะ
ละลายในปาก มาขอกระบาด
แซ่บของแท้พี่น้อง
ต้มไก่บ้านพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก น้ำต้มเผ็ดลอยอยู่
กินคนละตัวเลยพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่เหี้ย
น่ะ
ไก่บ้านแซ่บเลย มันนี่พี่น้องต้มสูตรต้มเบิดตัวเลยพี่น้องบ่ได้กินยักเทื่อแบบต้มเบิดตัวเลยนะ
แม่น
มีแต่ต้มแบบเป็นตอนพี่น้อง
กับหนึ่งหั่นล่ะ
น้ำนวดนะ มองเหี้ยแล้วมัน
บ่วงเต้นบ่
มันเต็ม
เงินไก่บ่ขาอยู่
มันได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเสียงเพลงตุ้มๆนะ
แม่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  ปวดเสียงใดเสียงลม เสียงเพลงมาดัง
ขนาดอยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องยังมีเสียงเพลงนะ เพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะ ต่างคนก็ต่างมาสังสรรค์พี่น้องเอ้ย ลงเทศกาลเฮา บ่ว่าไผเนาะแม่เนาะ
แม่น
คนอยู่ไกลก็จะกลับบ้าน โอ้ มันไปขายหนึ่งอะยาย เปื่อยดีขนาดเดียว กัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฉีกเลย เอาไว้เลย
ผู้ใดก็อยากมารับพรจากพ่อจากแม่ มื้อนี้เป็นมื้อให้พร ให้ลูกราบรื่น ร่ำรวย มั่งมีสีสุขคือมื้อนี้
ครับ
หายพยาธิโรคค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ปีใหม่
ให้พี่น้องทุกคนนำเด้อครับเด้อ ให้ได้บุญนำกัน
เริ่มพี่น้องทุกคนล่ะ เอาก็ขับนะ ตับกันพี่น้อง
เบื่อดีเนาะ
ก็
ข้าแป้งข้าวจะผูกด้วยใหญ่ ใหญ่
ผู้นั้นข้าหายผู้นี้ข้าหาย
ลูกร้านเนี่ย แซ่บไปดีไปหน่อยมันเนาะแม่เนาะ ไก่บ้านเนาะมันเนี่ย
คนสิล่างออกเขาผัดว่า มันบ่เป็นสัญญาหลัก
ไปสลักมันนะโอ้ตับมัน
ก็เลยบ่ล่ะ
ตับใหญ่ตับ กินไตดีกว่า เอาตับไปใหญ่กินไตดีกว่า
กินหัวใจกินตับ
มันเปื่อยดี
เปื่อย
เปื่อยดี แป้งคู่โผล่ไปพี่น้อง ไงกุนๆ หนึ่งหัวอะไร มันแห้งเนาะ
ไม่แห้งมันง่ายเลยเว้ย
เนื้อมัน ลายขนาดเนื้อมันแหม่ กินลายใหญ่ไก่นี่คือจะบ่ คือจะย่อยง่ายอยู่ดอกคือเนาะ เริ่มเข้า แซ่บไหมเนาะ มันเนาะ ไก่
สุดยอดคือใบอ่อนเลยนะ
ไม่มันอยู่ มันเบิดปลาขาบ่
เบิดขา
มันจะขาสองขาไปแล้ว
เบิดขาโอ้ยมัน
เราโตหลด กินขนมกดกันได้ป่ะ นี่แนวเสียบนี่ สีกินเลยพี่น้อง สีกินเป็นตัวเลย ต้มแบบบ่สับอ่ะ
ถือยกไว้ก่อน
มันดีไหม คันหนึ่งแขนเขาเลยเนาะ คันหนึ่งเนี่ยมันมีบริสุทธิ์มันก็แขนเขาแล้ว
สดจบ
สดออก แซ่บอยู่ ฮึกมัน โอ้ยเนื้ออยู่ตัวแม่เนื้อลายตัวนี้ ใหญ่นะ อ๋อตัว หนู
เอาข้างนี้
เอาเข้าไว้บ่
ข้างนี้
ใหญ่ไปเอิกเอา เนี่ย เอาไว้
แซ่บขนาดทำ ครับครับ
ตัวบางแง่ไม่หน่อย สมัยนี้ สงกรานต์กับบ่ม่วนคือเก่าแม่นเนาะ บ่คือสมัยแต่ก่อนพี่น้อง
ม่วนแต่กับเพื่อนเจ้าของล่ะ
ม่วนแต่กับเพื่อนเจ้าของไปไสก็บ่ได้ก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะ
รักษาสุขภาพ ไขมัน
ต่างคนต่างรักษาสุขภาพเจ้าของ มันบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ เล่นน้ำมาแทบสิบ่เห็นเลยเด้อเด่น เนาะ
ก็รอบบ่ได้
ผมบ่เป็นเอาเบิดผู้เดียวแหละ ตัวเดียวกับพ่อเลยผม ได้ กินได้หลายเด้อมันแซ่บเนาะ แซ่บพี่น้องไก่บ้านบ่คือไก่พันธุ์เด้ เนาะ
แม่นอยู่
คนละอย่างกันเลย เนื้อมันนุ่มดี
มันเครื่องมันกลางเลย มันเครื่องมันกลาง
ไก่พันธุ์มันสิเป็นอันตัวแบบ มันในไขมันมันหลาย เนาะ อันนี้มันมันอยู่แต่ว่ามันบ่มีไขมันแบบคือไก่พันธุ์พี่น้องไก่ที่เขาเลี้ยงนะ ไก่เนื้อนะ
เกิดมันหลาย
โอ้ยอิ่มพี่น้อง กินหลายอย่าง
เบิดอีเลยบ่เบิดโต
กินตีนไก่ก็ได้มันจะได้ยังเกาะเอาไว้ยังก็แม่
หากินหายากลุ่มเพิ่นวะ
หาอยากหากินหาอยากกลุ่มนี่พี่น้องตีนไก่มัน
มันกดมันเคลียร์เก่ง ผู้ลางคนผัดจักหามันจะใช้ความเบา ไปเคลียร์หัวเขาบ่แม่น
โอ้ย
ไว้กินกินหากินหายากลุ่ม มันกดมันเคลียร์กินเอง บ่เดือดร้อนไผ ยังไงคุณอยู่
อิ่มเราจะข้ามก่อนเอาอิ่มได้ไหมเนี่ย
อิ่มแล้วครับ
ใหญ่
ขอโทษ
โอ้ยพี่น้องลองข้อดีนะ โอ้คักเลยผม ยิ้มแล้วยัง เอามันอิ่มเด้อ โอ้พี่น้องครับวันนี้ก็คักอีหลีก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเด้อวันนี้ก็ได้ต้มไก่บ้านนะครับต้มทั้งโตเลยแล้วก็ซี่กินเป็นโตพี่น้อง
โอ้แซ่บอีหลี
แซ่บของแท้นะครับเด้อ เอากับมื้อนี้ก็สุขสันต์วันสงกรานต์เดี๋ยวจะให้ยายเพิ่นอวยพรให้พี่น้องนำเนาะครับแม่
ให้พี่น้องทุกคนผู้ใดได้เบิ่ง ให้มีความสุข ความเจริญทุกคนทุกคน ให้ทำมาค้าขึ้นพี่น้องเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ได้ ให้รุ่งให้เรืองขึ้นมื้อนี้ แต่ต่อไป เรื่อยๆสาธุให้ โรคภัยจะสู่มาบังเบียด เท่านั้นละเนาะพี่น้องเนาะ
เอากะ ให้ สุขสันต์วันสงกรานต์ให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะพี่น้องเด้อกินเที่ยวเล่นเที่ยวให้มันสนุกสนานครับ โชคดีไม่ใช่ทุกคนครับพี่น้องกะมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ